ฉันเห็นของเล่นอันนี้ก่อน ผมก็จะซื้อให้ลูกผมเหมือนกันครับ เอามานะ ไม่ให้
เราว่าอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะป๊าป๊ากลับบ้านกันดีกว่าไหมเรา
ปล่อยนะโอ้ดูนั่นยูนิคอร์นนี่โอ้ยได้ยังไงกันเนี่ยฮะ
ที่รักขาดูแลลูกของเราให้ดีๆด้วยนะคะเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาค่ะ
ได้เลยครับที่รักแกจ๋าไม่ต้องห่วงอ้าวหวัดดีเพื่อนบ้าน
วันนี้เราเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวทั้งคู่เลยนะมาที่บ้านผมสิ
ว้าวโป๊ะแชะเยี่ยมเลย
มาเดี๋ยวพ่อจะสอนเล่นฟุตบอลเองเอารับนะทีนี้ก็โยนกลับขึ้นมาให้พ่อเลยเยี่ยมมากลูกพ่ออ้าวอะไรกันเนี่ยเพื่อนบ้าน
ผมเล่นฟุตบอลเก่งนะครับจะบอกให้ เอาเลยเอาเลยโยนมาก็ได้คุณขอเองนะครับเอารับไปเลยเพื่อนบ้านเอาโอ้ย พ่อขา
ว้าวเพื่อนบ้านเอ้ย
โยนลูกได้แจ๋วมาก
พ่อขาพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ โอ้โหชักเกยอร์นี่ พ่อขาดูนี่สิคะเกมนี้กำลังฮิตฮอตเลยนะคะ
เจมส์ผมขอท้าให้คุณเล่นเกมนี้กับผม
ได้เลยไทเลอร์เอ้ย
ผมจะกระชากคุณให้ปิวไปทั้งตัวเลยคอยดูซิเข้าที่ระวังดึง
เรามาทำให้เกมนี้อันตรายขึ้นหน่อยดีกว่าไปไปเอาเลโก้ออกมาเลยเร็วๆ เอาโอ๊ยโอ๊ยเจ็บชะมัดเลยอะ <laughs> ขี้แย
นายขี้แยนายขี้แย
เอาโอ๊ยเท้าฉัน <laughs>
เด็กๆนี่เป็นฝีมือของลูกๆสองคนของเรานี่เอง เด็กๆนี่พากันเล่นโทรศัพท์กันอีกแล้วเหรอฮะ ว้าวนี่ช่องทุมๆนี่นะ
ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลย เพราะฉะนั้นกดติดตามช่องของเรากดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วก็เขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยนะว่าคุณพ่อคนไหนเจ๋งที่สุด เอาพ่อของเราสองคนหลับไปแล้วเหรอเนี่ยรู้ละว่าจะทำอะไรดี โอ้โหนอนพักนะฮะพ่อฮะตามสบายเลยนะฮะไม่ต้องห่วง ทาดาเสร็จละ
<laughs> ไทเลอร์นายหล่อซะไม่มีนะอย่างกับภาพวาดมีชีวิตแน่ <laughs> น้อยแน่ดูตัวเองซะก่อนเถอะหน้าอย่างกับสมุดระบายสีแน่ <laughs> โอ้โหนี่เป็นฝีมือของใครกันเนี่ยเด็กๆเห็นเราเป็นกระดาษ
ไปซะเรา
อาหารกลางวันเสร็จแล้วเด็กๆกินให้อร่อยเลยนะลูกๆ
ไม่เอา oatmeal ฮะนี่แหละ
เจมส์อ้าวว่าไงเพื่อนทำอะไรอยู่หรอ oatmeal อย่างนั้นเลยฉันพนันได้เลยว่าฉันทำอาหารกลางวันได้เก่งกว่านายเยอะเลย
ลบหน่อยเชฟตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว
ก็ได้นายวอนหาเรื่องเองนะเรามาทำสงครามทำอาหารกันเลยดีกว่าใครจะทำอาหารกลางวันได้อร่อยกว่ากัน
โอ้โหว้าวว้าวว้าว เข้าที่
ระวัง หั่น ฮ่ารับรองนายแพ้ชัวร์ฉันหั่นผักมาตั้งแต่ก่อนนายเกิดอีกส่วนฉันใครๆก็เรียกว่าเชฟขั้นเทพเดี๋ยวก็รู้ว่าใครหมูใครจ้า
หอยคงแข่งขันกันอีกนานแน่ๆเลยฮัลโหลฮะผมขอสั่งพิซซ่าถาดหนึ่งฮะฉันขอด้วยอันนึงสินะนะนะว้ายพิซซ่ามาส่งแล้วฮะขอบคุณนะฮะ
ฮะพิซซ่าเหรอนายให้พวกเขาสั่งเหรอความผิดของนายแท้ๆเลยลูกของฉันไม่กินพิซซ่า
ลูกสาวของฉันก็ไม่กินสลัด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกๆของเราอิ่มและมีความสุขกันจัง แค่นี้ทุกๆอย่างก็เรียบร้อยแล้วล่ะโอ้ยเราทำได้เยี่ยมมากเลยเนาะเพื่อนรัก เอาเลยลูกเอาเลยเอาชนะให้ได้นะกดให้มันแรงๆไปเลยไอ้เจ้าลูกชายเราจะมาแพ้ผู้หญิงไม่ได้
ใครเขาเล่นอย่างนั้นกันเราลูกเอ้ย
มาเดี๋ยวพ่อช่วยเองนี่เขาจะต้องเล่นกันแบบนี้ ปฏิโทโกงนี่นาเอา controller มาให้พ่อเร็วเร็ว
เอาเลยค่ะพ่อเอาเลยค่ะอ้าวแล้วก็มาแย่งเราเล่นเฉยเลยอะฮะ
นี่แน่ท่าไม้ตาย
อ้าวจอทีวีเป็นอะไรไปละเนี่ยพ่อทำทีวีของพวกเราพังหมดเลย
งั้นก็เอา controller คืนไปเลยโอเคเรามาเริ่มเกมใหม่ก็ได้เลยเพื่อนรัก
เอาเลยค่ะพ่อเอาเลย
ต่อยค่ะต่อย โอ้โหสงครามดูเดือดมากเลยอะกองทัพของใครจะชนะกันนะ ยิงเลยลูกยิง
Whoa!
เสร็จฉันละ ฮ่าฮ่าเจมส์นายยืนเป็นเป้านิ่งเลยนะ ฉันจะ จะรีบดีใจไปถึงไหนใครกันแน่ที่ยืนเป็นเป้านิ่งนั่นมันกระดาษแข็งต่างหากเล่าพ่อคุณเอ้ย
ขอโทษด้วยนะคะพ่อหนูถูกจับเป็นตัวประกันแล้วค่ะ
โอเคโอเคทุกคนใจเย็นๆกันก่อน
วางอาวุธไว้ข้างๆเอาล่ะสงครามเราจบลงแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะสอนวิธีโกนหนวดให้นะลูกรัก
ฮะเพื่อนบ้านของเราแซงหน้าไปแล้วลูกรัก
เตรียมตัวนะเราก็จะเรียนเหมือนกัน
อุ๊ยพ่อคะ ดูนั่นสิคะ
Huh?
Wonder Woman
ว้าวนายนี่อัจฉริยะจริงๆเลย
ผมทรงนี้เราจะต้องทำยังไงนะ เอาเปียไปไว้ตรงนี้เหรอ หา
Huh?
นี่ฉันจะต้องทำผมให้ลูกด้วยเหรอเนี่ย
Huh.
มานี่เลยลูกรักของพ่อ พ่อก็เก่งไม่แพ้ใครเลยนะ ทรงไหนๆพ่อก็จัดการได้ทั้งนั้นแหละ
Hmm.
เอาเพื่อนบ้านทำอะไรน่ะ นี่พ่อทำสุดฝีมือเลยนะเนี่ยลูกรัก
ว่าแต่ลูกชอบปะพ่อฮะผมไม่ใช่ผู้หญิงนะฮะ
เดี๋ยวรอพ่อด้วยจี
Hmm. Hmm.
เดี๋ยวกันครับ
Huh?
นั่นใช้ของเพื่อนบ้านของผมหรือเปล่าครับเอามานี่หน่อยครับเอามานี่ก่อน
Hmm?
โอเคทีนี้คุณก็เอาไปส่งได้แล้วครับ
Hmm?
ก็ของมาส่งแล้วครับคุณก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ เอ๊ะนั่นใครกันน่ะ
Eh?
อ้าวของมาส่งแล้วนี่
Huh. Oh. Hmm.
อะไรกันเนี่ย
Huh?
เกิดอะไรขึ้นกับแก้วของฉัน
ละเอียดยับเยินเลย
Hmm.
ป้าเตรียมตัวออกไปข้างนอกกันเลยลูกๆอ๋อลูกอย่าลืมหมวกเด็ดขาดนะ พ่อขาหมวกของหนูอยู่ที่ไหนแล้วคะ
Huh?
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูก
Huh.
นี่ไงเจ๋งกว่ากันตั้งเยอะเลย
ฮะเอาละลูกรักของพ่อ
Huh? Hmm.
ใส่แจ็คเก็ตอีกตัวดีกว่า
Hmm? Hmm.
นี่จ้าแจ็คเก็ตของลูกจ้า
Hmm? Hmm.
ใส่สเวตเตอร์แล้วเข้าลูกเร็วๆ ใส่สเวตเตอร์ตัวโปรดของลูกก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ฮุกตัวนี้ด้วย ใส่เพิ่มอีกตัวนะลูกรัก แล้วก็แจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่ง เร็วเข้าลูกเร็ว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  หมวกด้วย แล้วก็หมวกอีกใบ แล้วผ้าพันคออยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย เสร็จละ อุ๊บอุ้ย สงสัยว่าเราจะทำเกินไปหน่อย
เฮ้ว่าไงเพื่อนเราไปโต้คลื่นกันดีมะไปปะแล้วใครจะดูแลลูกสาวของฉันล่ะไม่ต้องห่วงทอมมี่วันนี้ลูกจะต้องดูแลหนูน้อยที่น่ารัก
คนนี้นะโอเคไหม
จริงเหรอครับเนี่ยครับก็ได้เยี่ยมมากเลยลูกพ่อพ่อฝากความหวังไว้ที่ลูกแล้วนะแล้วเจอกันนะ อ๋อทีนี้ก็ทำตัวตามสบายเลยนะ
แล้วจะให้หนูทำอะไรเหรอคะ
อยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
แต่ว่าหนูเบื่อนี่คะพี่ทำอะไรอยู่ล่ะคะ
อย่าเพิ่งมายุ่งกับพี่นะ
ก็หนูหิวแล้วอ่ะโอเค
งั้นก็กินไปเลยนะแล้วก็อย่ามายุ่งกับพี่โอเคไหมโหนี่ก็เย็นมากแล้วนะเนี่ยว้ายให้ตายสินี่เธอกินหมดเลยเหรอไปไปรีบไปห้องน้ำเร็วเข้ารีบล้างหน้าออกก่อนที่พ่อของเธอจะกลับมา
ก็หนูยังไม่อยากจะล้างหน้านี่คะ
ว่าไงนะ นึกออกละสบู่ Pop It ไง
ทีนี้จะล้างหน้าได้หรือยังล่ะฮะค่ะได้เลยค่ะอุ๊ยหนูชอบจัง
ว้าวเยี่ยมมาก Pop It ใช้ได้ผลเสมอแหละ คุณชอบศึกระหว่างพ่อสองคนของเราหรือเปล่าเขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าคุณชอบคุณพ่อคนไหนมากกว่ากันเหรอคุณพ่อเจมส์หรือว่าคุณพ่อไทเลอร์กันละจ๊ะอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุ้มๆยังไงล่ะ